สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวแบ๊วปั่นสล็อตกันอีกเช่นเคยนะคะ กับสาวพราวเสน่ห์น่ารักสู้ซ่าพาเล่นสล็อตนั่นเองคำเตือนคลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำหรือว่าให้ทำตามแต่อย่างใด ส่วนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ก็ควรได้รับคำแนะนำก่อนเล่นนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Lucky Piggy จากค่าย PG Slot นั่นเองนะ ซึ่งเป็นค่ายเกมที่โด่งดังมากๆเลยนะ เมื่อพูดถึงค่าย PG ก็คงไม่มีใครไม่รู้จักกันละสินะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Lucky Piggy หรือว่าเกมหมูนั่นเองนะคะ พี่หมูของเรานั่นเองนะ เป็นเกม Lucky Piggy ก็คือว่ากันว่าเนี่ยเกมนี้เนี่ยเป็นเกมในเมืองสวนสนุกที่มีความสว่างไสวนั่นเองนะ แล้วก็มีเด็กชายลูคัสเนี่ยเขาก็ดันไปมองเห็นทองคำที่มุมนึงมันก็คือกระปุกออมสินนั่นเองนะ ซึ่งเขาก็เลยเกลี้ยกล่อมคุณพ่อของเขาเนี่ยให้ซื้อกระปุกออมสินอันเนี้ยให้เขาและใส่เหรียญเข้าไป วันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาพบว่าเหรียญสองเหรียญในกระปุกออมสินของเขาเนี่ย แปลกไปเขาก็เลยเดินไปถามคุณพ่อเขาพ่อเขาก็บอกว่าปฏิเสธว่าไม่ได้ใส่เหรียญพิเศษอะไรลงไปเลย แม้แต่ข้อสงสัยอันนี้ก็ทิ้งให้ลูคัสเนี่ย ทิ้งกระปุกออมสินไว้ในห้องแล้วเขาก็ประหลาดใจมากที่จำนวนเหรียญในกระปุกเพิ่มขึ้น อีกหลังจากผ่านไป 2-3 วันนะ ซึ่งข่าวลือเกี่ยวกับกระปุกออมสินมหัศจรรย์ที่สามารถเพิ่มเงิน ออมได้ในไม่ช้านี้เนี่ยแพร่กระจายไปทั่วพื้นที่ใกล้เคียง แต่กระปุกออมสินแบบนี้หายาก เราก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าใครจะตามหากระปุกออมสินอันนี้ได้อีกนะเพราะเขาเลิกผลิตไปแล้ว ซึ่งเกม Lucky Piggy หรือว่าเกมหมูนำโชคเนี่ยเป็นเกมสล็อตวิดีโอที่มีวงล้อ 5 reel นั่นเองนะ หรือว่าเป็น 3 แถวในวงล้อที่ 1 และ 2 4 ส่วนแถวใน reel 3 4 5 และ 6 เนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์เสริมให้เราเกี่ยวกับเกม โอ้ย scatter หรือเปล่าเนี่ย scatter ใหม่ตัวหนึ่งนี่ไง scatter ได้หมุน free spin 8 ครั้งกันไปเลยนะทุกคน อ่ะ มาเริ่มลุ้นกันดีกว่านะว่าเราจะได้ free spin ในการหมุนฟรีครั้งนี้เราจะได้โบนัสหรือว่าแจ็คพอตกันไปที่เท่าไหร่นะ ซึ่งเขาก็มีอัตราการคูณ 2 คูณ 3 กันไปเรื่อยๆเลยนะ นี่มาถึงคูณ 4 ไปเลยไปเรื่อยๆเลยนะ 7 ครั้งนี้ เราคิดว่าเราจะได้โบนัสนะ เราต้องท่องไว้เลยนะคะทุกคน อ่ะ นี่ได้สัญลักษณ์ Y ตั้ง 6 สัญลักษณ์เลยนะ นี่คูณ 4 เข้าไปเลย ตอนนี้อยู่ที่ 2,000 กว่าเข้าไปแล้ว อ่ะ คูณ 5 โอ้โห คูณ 5 นี่มีโอกาสได้ซุปเปอร์นะ นั่นไง ได้เงินรางวัลก้อนโตกันไปเลยนะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ super mega win ด้วยนะเนี่ย นั่น เงินรางวัล mega มาแล้วนะคะ 1,700 กว่าๆโอ้โห ไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน ไปเรื่อยๆ โอ้ Super Mega มาแล้ว 2,496 บาท สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะสำหรับเกม Lucky Piggy โอ้โห แจ๋วมาก ๆ เลยนะคะสัญลักษณ์ Y นั่นเองนะ มาเหลืออีก 4 ครั้งเราก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ รางวัลกันไหมนะ เรามาลุ้นกันนะคะ อ่ะ มาได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่กัน สัญลักษณ์ Y ทั้ง 6 สัญลักษณ์นี่ถือว่าสุดยอดมากนี่ 10 การหมุน free spin ได้เงินรางวัลไปที่ 3,064 บาทนะ กดรับเงินรางวัลกันไปเลยนะ มาให้เขาหมุนกันไปอีกเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนนะเผื่อเราจะได้ แจ็คพอตนะ ซึ่งเขาบอกว่าในเกมนี้เขาก็มีสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ใช้แทนสัญลักษณ์ก็คือเป็นสัญลักษณ์ scatter นั่นเองนะที่เราเพิ่งจะได้กันไปเมื่อกี้นี่มาอีกแล้ว scatter Y 3มันจะมีโอกาสได้โบนัสไหมเนี่ย Y scatter มา 3 ตัวนะ นี่ก็คูณกันไปเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย แล้วก็มีสัญลักษณ์ Y ที่เป็นรูปหมูนั่นเองนะ ซึ่งสัญลักษณ์ก็ได้รับเงินรางวัลนั่นเองนะ อ่ะ มาลุ้นกันอีก คูณ 4 คูณอะไรคะเนี่ย โอ้ เงินรางวัลก้อนโต ยังไงอีก 820 บาท สุดยอดมาก อ้าว ได้หมุน free spin อีก 8 ครั้งค่ะทุกคน มาลุ้นกันเลยนะว่าจะได้แจ็คพอตหรือว่าโบนัสกันไปที่เท่าไหร่อีกนะคะสำหรับวันนี้นะ มาเรื่อยๆเลย โอ้โห คูณ 2 Y 4 ตัวสัญลักษณ์ Y 4 ตัวไปเลย 544 บาท 6 ครั้ง การหมุนฟรีครั้งนี้ก็ขอให้สาวแบ๊วนี่ ได้เงินปังๆหน่อยนะคะทุกคนต้องช่วยมาลุ้นเป็นเพื่อนสาวแบ๊วนะคะ ซึ่งใครที่ผ่านเข้ามาก็อย่าลืมแวะเข้ามาคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวแบ๊วด้วยนะคะ และใครที่อยากเล่นก็ลองไปหาเล่นกันดูนะ Lucky Piggy ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็แจ็คพอตแตกง่ายมากๆอ่ะโอ้ได้รางวัลก้อนโตและรางวัล mega อีกแล้ว โอ้โหมือขึ้นจริงๆนะเนี่ยวันนี้เนี่ย อ่ะไปเรื่อยๆนะ ให้เขามีสัญลักษณ์ Y โอ้โหหลายตัวมาก ทุกคนมีสัญลักษณ์ Y หลายตัวมาก 6 ตัวอีกแล้ว ยังไงเงินรางวัลรวมกันหมุน free spin รอบนี้อยู่ที่ 2,756 บาท รับเงินไปเหนาะๆกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะ ซึ่งใครที่เห็นคลิปสาวแบ๊วเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับสาวแบ๊วด้วยนะคะ และรอบหน้าเนี่ยสาวแบ๊วจะมาเล่นเกมอะไรในค่าย PG ก็ฝากติดตามสาวแบ๊วกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามสาวแบ๊วนะยังไงเดี๋ยวเจอกันรอบหน้าค่ะ บ๊ายบาย